สวัสดีวันที่ 1 มกรานะครับ 2567 นะครับ ปี 2024 แล้วนะครับผม วันแรกนะครับ ของปีใหม่นะครับ ก็ สุขสันต์ปีใหม่ครับผม สำหรับคนที่ทักทายเข้ามาสอบถามนะว่า เราจะเอายังไงดีนะครับ กับตัวประกันที่ถืออยู่นะฮะกับทางบริษัท ที่มีปัญหาอยู่นะครับ ก็อยู่ที่เราตัดสินใจนะครับยังเหมือนเดิมครับก็คือ ถ้าเราไม่มั่นใจครับก็ ทำที่ใหม่เถอะ ผมก็พูดตรงๆประมาณนี้นะฮะเพราะว่า ถ้ารอที่เดิมมันอาจจะ ทำให้เราเนี่ย ยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเคลมการบริการ นะครับ ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับแต่สถานการณ์ เราเลือกเองครับผม นะครับ ส่วนหลังจากนั้นกรมธรรม์ที่เราจะ ที่ถืออยู่เนี่ยเราจะทำยังไงต่อไปเราก็ ไปว่ากัน แต่ก็ควรที่จะมีที่อื่นไว้สำหรับรองรับความคุ้มครองก่อนนะฮะ แล้วตอนนี้นะครับก็มี2บริษัทนะที่เขารับแมทเบี้ยซึ่ง รับเอาประกันในราคาเบี้ยที่เท่ากันความคุ้มครองเท่ากันหรืออาจจะใกล้เคียง อันเนี้ยมันก็เป็นโอกาสดีครับผมเพราะว่าบางที่เขาโค้ดราคาเบี้ยที่สูงกว่าไง เขาให้บริการที่แตกต่างหรือว่าการความคุ้มครองที่แตกต่างเบี้ยมันก็อาจจะแตกต่างกันไป อาจจะแพงกว่าหรือน้อยกว่าอันนี้เราไม่ทราบได้เราก็ไม่ต้องไปลุ้นเอาแต่คือเราอันนี้เราตัดสินใจง่ายก็คือแมทเบี้ยไปเลยนะครับ เราจ่ายเท่าเดิมนะครับซื้อใหม่ซื้อเพิ่มซื้อเบิ้ลไปเลยนะครับ แล้วอีกตัวเนี่ยมันก็สามารถที่จะไปเวนคืนนะตัวเดิม แต่ทีเนี้ยเงินเวนคืนเนี่ยจะได้เมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ย ก็ต้องคอยตามกันนะครับแต่อย่างน้อยก็ต้องมีความคุ้มครองไว้ขนานนะครับ เราใช้รถได้ใช้ถนนตลอดนะฮะความคุ้มครองก็ต้องมีตลอด ครับผม อันนี้ก็สุดแท้แต่เราแหละนะฮะเพราะว่า เราจะรับความเสี่ยงไว้เองหรือว่าจะหาบริษัทอื่นที่เขา ยังให้บริการได้อย่างดีปกติอยู่เนี่ย เราก็เลือกเอาเองครับเท่านั้นเอง นะครับมันอาจจะไม่ทำให้เราเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะครับและอีกอย่างก็คือ กับบริษัทเนี้ยถ้ามันเขาก็คุ้มครองจริงครับแต่กระบวนการขั้นตอนเนี่ยมันอยู่ใน ระหว่างที่ เราไม่มั่นใจไงแต่ถ้าโอเคเราโชคดีนะครับคปภ.เขาควบคุมดูแลแล้วก็จ่ายให้เรารวดเร็วหรือว่าอู่เนี่ย ไม่ต้องให้เราสำรองจ่ายมันก็ดีครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีฮะแต่เราก็ไม่ทราบได้ว่าแต่ละอู่เนี่ย เขาจะกล้ารับหรือเปล่าไง แล้วถ้าเกิดเดินทางไปถึงเรื่องของการ เขาไม่สามารถที่จะเติมเงินทุนเข้ามาได้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเกิดถึงขั้นตอนมีคำสั่ง ถอนใบอนุญาตนะครับ อันเนี้ยยาวนานแน่ๆครับผม เรื่องของการติดตามไม่ว่าจะเป็นสินไหมอะไรก็ตาม นะครับยาวนานแน่ๆถ้าจะต้องไปตามต่อที่กบว.แล้วก็ต้องไปยื่นขอทวงหนี้ด้วย นะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไป ครับผมแล้วก็เดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ ผมก็พยายามบอกตั้งแต่แรกนะครับว่าเราซื้อใหม่ดีกว่าง่ายกว่าครับผมง่ายกว่า นะครับ นะฮะส่วนใครเป็นกังวลเรื่องว่าซื้อ2บริษัทซ้อนหรือว่ามีความคุ้มครองอะไรเงี้ย คือเราก็ไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับแล้วก็พยายาม ถ้าเรายังไม่อยากมีปัญหาเราก็แค่เวนคืนครับผมเวนคืน เล่มแรกครับเพื่อให้ไม่ให้บริษัทแรกเป็น จะต้องมารับผิดแทนนะก็คือให้บริษัทที่เราทำใหม่เนี่ยเป็นอันดับแรกเท่านั้นเอง ครับมันมีข้อกำหนดเงื่อนไขตามกฎหมายไว้อยู่นะฮะ ก็ผมก็ได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะ ลองดูครับตัดสินใจดูนะฮะปีใหม่แล้วนะครับผมนะครับขอให้มีสิ่งดีๆ สิ่งอะไรที่ ไม่ยากลำบากแล้วก็สะดวกสบายทุกๆคนครับสุขสันต์วันหยุดปีใหม่ครับ สวัสดีครับ